สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่นะครับ มาพูดถึงนะครับ นายฮ้อยแล่นพี่น้อง นายฮ้อยวิ่ง นี่คืออีกข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งนะครับนะ นายฮ้อยแล่นหางัวใดก็งัวตัวนั้นแหละครับ จะตลาดต้องการนะครับนะ อาจจะขายได้นะครับ อาจจะบ่พูดบ่ได้พูดถึงว่าราคาดีนะครับ อาจจะบอกว่าขายได้นะ นายฮ้อยแล่น เอาล่าสุดดีกว่า น่าจะฮอดถึงปีหกเจ็ดนี่แหละครับ ถึงสิ้นปีหกเจ็ดนี่แหละครับนะ อันดับสามผมยกให้เป็นวัวผู้นะครับ นายฮ้อยยังต้องการนะครับวัวผู้หกเดือนถึงสองปีนะครับนะ หกเดือนถึงสองปี แต่ผู้ใหญ่ๆสามสี่ปีขึ้นไปนี่อ่ายังนิ่งอยู่ครับ ยังเงียบอยู่ ก็เสียประมาณหกเดือนถึงสองปีนะครับนะ ถ้าพี่น้องอ่าคนเลี้ยงชาวบ้านเฮาโทรหานะครับ เออบ่มีงัวผู้ขายนี่เออในห้างนายฮ้อยนี่สิไปนะครับนะนี่คืออันดับสาม นายฮ้อยสิแล่นหาวัวผู้นะครับนะ แต่คันชาวบ้านเฮาโทรหานะครับ ให้มาเอางัวสาว มาซื้องัวสาวแน่ หรือมาซื้องัวแม่ลูกแน่นี่ครับ เป็นของร้อยเลี้ยงนะครับงัวแดงเนี่ย นายฮ้อยบ่ค่อยบ่ไปดอกพี่น้องโทรสี่หาสายก็บ่ไปนะครับนะคันไปกับ ไปซ่าๆนะครับ แบบบ่อยากซื้อนะครับ ซื้อมาแล้วมันขายยากพี่น้อง นอกจากที่ซื้อได้ราคาต่ำๆที่สุดนะครับ เพราะว่าเอาไปขายราคาเนื้อนะครับ ขนาดราคาต่ำยังขายยากพี่น้องเพราะว่าร้อยเลี้ยงเขาก็บางนัดเพิ่นก็มาเบิ่งราคาเพิ่นก็บ่ค่อยได้ซื้อนะครับนะ บางทีก็ขนสองสามนัดพี่น้องเพื่อสิได้ขายนะครับงัวเลี้ยงเนี่ยขายให้ชาวบ้านเนี่ย ถามว่าได้กำไรก็ได้กำไรดีนะอยู่ครับ แต่มันแห่งมันต้องขนสองสามนัดพุ่นครับ บางที่เพื่อสิได้ขายนะครับนะกำไรเนี่ยกำไรอยู่แต่ขนคนหลายนัดเนี่ยบางตัวนะครับนะอืมอยู่งัวงัวผู้ขายนัดต่อนัดดีกว่าพี่น้องอาจจะได้บ่หลายพันสองพันแต่ก็ได้หมุนขายดูๆเอานะครับแน่อย่างวันพฤหัสนะครับ ยกตัวอย่างเพิ่นเพิ่นจูงซื้ออยู่อย่างสมปอยน้อยก็ซื้ออยู่กกกระเดานะครับหากพี่น้องติดตามอยู่สมปอยน้อยอาจจะเข้าใจ ซื้ออยู่กกกระเดานะครับ เพิ่นจูงมาประมาณยี่สิบสามสิบเมตรนะครับ เพิ่นก็มาขายในกำไรเงินพันหนึ่งนะครับเงินพันหนึ่งบ่พอนาทีนะครับบ่พอสองนาทีเพิ่นก็ได้แล้วพี่น้องเพิ่นจูงซื้อจากมุมหนึ่งมาขายอีกมุมหนึ่งนะครับซื้อจากมุมหนึ่งมาขายอีกมุมหนึ่งครับตัวนี้ก็เป็นอ่าวิถีของนายฮ้อยนะครับ วิถีของพ่อค้านะครับเพิ่นหาเงิน นี่คือเป็นวิธีหาเงินของเพิ่นนะครับเนาะว่าง่ายๆ <laughs> ซื้ออยู่หันขายอยู่หันล่ะครับตัวมันได้มันก็ได้อยู่หันล่ะครับตัวบ่ได้ขนสามนัดก็บ่ได้คือกันมีคือกันนะครับเออผมยกตัวอย่างเอาพอยาวแล้วมาดูอันดับสองนะครับ ผมยกให้เป็น วัวไทย วัวไทยอ้วน ตัวผู้ได้ตัวเมียก็ได้นะครับราคา ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับอ่ะ ถ้าเป็นวัวไทยผู้ก็เออ ประมาณปีนะครับปีถึงสิบ ถึงสองปีก็ได้อยู่ที่โครงสร้างอยู่ที่ อ้วนบ่หนาบ่นะครับ อ่าประมาณหมื่นกว่านะครับเอองัวผู้ งัวผู้ไทยจะขายดีกว่า งัวผู้ลูกกระทบ ผู้บามันนะครับ เพราะว่าโครงสร้างเขาน้อยนะครับเนื้อเขาสิ ดีกว่านะครับเนื้อแน่นเนื้อหลายกว่า อ่าไขมันหน่อยกว่า มีเนื้อแดงหลายนะครับงัวไทย อ่าเอาเป็นที่นิยมในการเอามาทำลาบก้อยซอยแซ่นะครับงัวเนื้อแดงเขาเอิ้น นะครับงัวเนื้อแดง งัวไทยตัวเมียก็ได้นะครับ ขอให้อ้วนๆพี่น้องอืมอย่างคนไทยอยู่สมอ่ากันทะลักนี่ก็ หมื่นสองพัน นะครับอ้วนๆนะ ห้าพันถึง หมื่นสองพัน นะครับในห้อยแลนพี่น้องโทรหาเพิ่นก็มาโลด เป็นงัวไทยงัวอ้วนนะแต่ถ้าเป็นงัวเลี้ยงก็คือว่านะครับผมได้พูดไปแล้ว นะ โทรสี่หาสายเพิ่นก็บ่อยากซื้อนะครับในห้อย ซื้อมาแล้วมันขายยากพี่น้องนะ งัวเลี้ยง สาวหมื่นกว่าแม่ลูกสองหมื่นกว่ามื้อนี้นะครับส่วนงัวหลักสามหลักสี่บ่ต้องไปพูดถึงพี่น้องนะ นอกจากเพิ่นซื้อได้ราคาต่ำๆนะครับแต่งัวพี่น้องต้องอ้วนนะครับอ่าต้องอ้วนหนังหนาๆนะครับเพิ่นสิซื้อ นะ <coughs> ขออภัยครับ อ่ามาดูอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งยังยกให้เป็นงัวอ้วนอยู่เนาะ งัวอ้วนนี่ตลาดยังต้องการนะครับนายฮ้อยแลนพี่น้องลองโทรหาเบิ่งเด้อบ่เชื่อผมนะครับ ลองโทรหานายฮ้อยเบิ่งพี่น้องอยู่พื้นที่ใดว่ามีงัวอ้วนขายว่าซั่น นายฮ้อยแลนมาไวปานหยังนะพี่น้องนะ ถ้าเป็นงัวอ้วน งัวขุนก็ได้งัวอ้วนธรรมชาติก็ได้นะครับนะ ถ้างัวขุนก็ดากสวดๆแน่จักหน่อยนะครับพี่น้องงัวธรรมชาติก็สิดากบ่สวดสิออกข้างแน่ งัวขุนสิเหลื่อมกว่านะครับงัวขุนสิเหลื่อมกว่ามันเงากว่างัวอ้วนธรรมชาตินะครับ งัวอ้วนธรรมชาติสิบ่เหลื่อมบ่เงาเท่างัวขุนนะพี่น้องนี่ วิธีเบิ่งเบื้องต้นนะครับก็สิเบิ่งรายละเอียดก็ต้องจับเบิ่งเนื้อเบิ่งหนังนะ วิธีเบิ่งงัวอ้วนนะครับ ข้อตีวะอ้าวพูดพูดถึงข้อตีเครื่องกตีเพื่อสิซื้อถูกแล้วพี่น้องงัวอ้วนเนี่ย คันดากแหลมเพิ่นก็ว่าดากแหลมนะคันไหล่แคบเพิ่นก็ว่าไหล่แคบท้ายใหญ่อยู่แต่หน้ามันแคบไหล่มันแคบเพิ่นก็ตีเพื่อเพื่อเพิ่นสิซื้อถูกๆกันนะครับนะแต่คนนี้ขอตีเพิ่น บางคนตีฮอดสี <laughs> สีขาวนี่ถูกนะครับอ่าสีแดงนี่สิแพงกว่า อ่า งัวอ้วนก็ต้องสีแดงนำแต่เวียดนามเพิ่นบ่เน้นเพิ่นบ่ตีสีดอกพี่น้องเพิ่นซื้อเบิด อ่านเนื้ออย่างเดียวนะครับชาลูเล่แบงกัดบรามันมื้อนี้ซื้อหมดนะครับ นะ ส่วน ที่เพิ่นเลือกเอาสีแดงคืออยากขายให้เวียดนามเอ้ยอยากขายให้กัมพูชานำพี่น้อง เพราะกัมพูชาเป็นสิเน้นสีแดง ข้อมูลผมฮู้โดนแล้วล่ะพี่น้องข้อมูลของกัมพูชานี่ที่เพิ่นซื้อสีแดงมันๆใหญ่ๆนะครับ เพิ่นมักแบบนั้นพี่น้องเพิ่นซื้อไปเลี้ยง สมัยตะกี้เพิ่นซื้อตัวละห้าหกหมื่นนะครับนะกัมพูชาเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ เพิ่นก็ยังมักงัวใหญ่งัวแดงอยู่ นะครับ อาจจะเป็นมันๆแหละไปอยู่นำเพิ่นอาจจะได้ลูกก็ได้แต่เพิ่นซื้อไปเลี้ยงนะครับกัมพูชา ซื้อไปเลี้ยงไปเบิ่งไปชมเลย นะ โอ้ไปอยู่นำเพิ่นอาจจะเป็นสัตว์ผสมมีลูกก็ได้นะครับแต่คันแม่นอยู่นำคนไทยเพิ่น สมบ่ติดสองสามเทื่อเพิ่นก็ขายถิ่มเลยพี่น้องมดลูกอาจมีปัญหาหรือ อ่ามีปัจจัยหลายอย่างนะครับก็เลย ขายซื้อตัวใหม่ดีกว่านะครับถ้าตัวใดมันส่ง สมติดยากที่เพิ่นมันนะครับนะ อ่ะนี่พูดถึงงัวแลนพี่น้อง งัวสามขอต่อไปนี้ถ้าพี่น้องโทรหานายฮ้อยมาแน่นอนนะครับนะ นอกเหนือจากนั้นก็บ่อยากมาละสี่ห้าสายก็บ่อยากรับซ้ำนะ อ่านี่ก็ ฟังๆเบิ่งพี่น้องวิเคราะห์เบิ่งไปนำ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ